การผ่อนคลายระยะที่ ห้า นี้ตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคมเป็นต้นไป เป็นการเปิด ห้า กลุ่มกิจการกิจกรรมที่มีความเสี่ยงสูง แต่ยังคงต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไข คือการสวมหน้ากากอนามัย และต้องลงทะเบียนเข้าออกผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะ ด้านพลตำรวจโทปิยะอุทาโย ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมด้วยพลตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตรา ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ได้เชิญผู้ประกอบการสถานบันเทิง ร้านเกม ร้านอินเทอร์เน็ต อาบอบนวด กว่า สองร้อย คนเข้าร่วมประชุม ซึ่งเป็นการทำความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรการผ่อนคลายระยะที่ ห้า ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยผู้ให้บริการและผู้ใช้บริการต้องมีความเข้าใจและปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด หากพบว่ามีการฝ่าฝืนจะมีคำสั่งให้หยุดบริการชั่วคราวและดำเนินการแก้ไข แต่ถ้าไม่มีการปรับปรุงจะนำเรื่องส่งคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อประจำจังหวัดในการพิจารณาปิดสถานบริการต่อไป
ในส่วนสปม ฝ่ายความมั่นคง ซึ่งนายกรัฐมนตรีท่านก็มอบหมายให้ทางทั้งท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้บัญชาการแห่งชาตินั้นพิจารณาดำเนินการวันนี้เป็นหนึ่งส่วนที่ท่านผู้บัญชาการแห่งชาติได้เห็นว่า จำเป็นที่จะต้องมีการทำความเข้าใจ กับกิจการอย่างน้อย สามสี่ ประการที่มีการผ่อนคลาย ซึ่งจริงๆแล้วครั้งนี้จะมีอยู่ห้ากลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกกลุ่มโรงเรียนต่างๆท่านผู้บัญชาการนครบาลก็ไปตรวจเมื่อเช้าละ กลุ่มที่สองคือเป็นกลุ่มเรื่องของห้างสรรพสินค้าเปิดตามเวลาแต่กลุ่มที่สามที่เราเรียกมาวันนี้ก็คือ กลุ่มสถานบริการตามพรบสถานบริการ เช่นร้านผับ คาราโอเกะนะครับแล้วก็ หรือโรงเบียร์ต่างๆเหล่านี้นะครับกลุ่มที่สี่ก็คือร้านเกมและอินเทอร์เน็ต และกลุ่มที่ห้าคืออาบอบนวดโรงน้ำชาประเด็นแรกก็คือเป็นข้อแนะนำการปฏิบัติสำหรับเจ้าของสถานบริการ ตรงนี้สำคัญครับต้องทำให้ถูกกฎหมาย เป็นสถานบริการต้องเป็นสถานการณ์ที่ถูกต้องตามกฎหมาย และปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคที่กำหนดไว้ กลุ่มที่สองครับกลุ่มผู้ ให้บริการหรือพนักงาน ซึ่งตรงนี้ก็จะมีมาตรการกำหนดไว้อยู่แล้วแต่เราอาจจะเน้นย้ำหลายอย่างซึ่งต้อง ต้องเป็น new normal ไม่ปล่อยปละละเลย และอันที่สามสำคัญครับพี่น้องประชาชนด้วย ในฐานะผู้ไปใช้บริการ จะต้องมีความเข้าใจนะครับช่วยกันระมัดระวัง และประการที่สี่เกี่ยวข้องกับตำรวจ ทางท่านผู้บัญชาการนครบาลเนี่ยนำเรียนว่าในตามปฏิบัติของตำรวจที่ร่วมกับฝ่ายความมั่นคงทหารกับกรุงเทพมหานครเนี่ย เราจะดำเนินการตรวจตราอย่างไร ถ้าเราตรวจพบเจอว่าไม่เป็นไปตามเงื่อนไข ตำรวจเนี่ยนะพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ผู้ว่ากทมได้ประกาศไว้ก็จะมีการตักเตือนและแจ้ง และอาจจะให้มีการ หยุดการให้บริการชั่วคราวและปรับปรุงก่อน นะครับแต่ถ้ายังดื้อเพิกเฉยต่างๆนั้นก็ต้องเข้าสู่คณะกรรมการโรคติดต่อประจำจังหวัด ปิดต่อไปแต่เบื้องต้นเราจะเน้นการประชาสัมพันธ์ก่อน นะใช้หลักรัฐศาสตร์คุยกันให้รู้เรื่องก่อน นะครับแต่ว่าถ้าไม่รู้เรื่องต้องมีการการกฎหมายก็ต้องว่ากัน นะครับทั้งหมดก็คือเพื่อสนองตอบนโยบายรัฐบาลนะครับ
เงื่อนไขในการปลดล็อกเฟส ห้า ประกอบไปด้วยโรงเรียนหรือสถาบันศึกษาที่สามารถเปิดดำเนินการได้โดยได้รับการอนุญาตจากต้นสังกัด ต้องลงทะเบียนยืนยันและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคที่ได้กำหนดไว้ และปฏิบัติตามเกณฑ์มาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้า คอมมูนิตี้มอลล์ สามารถเปิดบริการได้ถึง ยี่สิบสอง นาฬิกา ทุกคนต้องลงทะเบียนเข้าออกจากสถานที่ด้วยแอปพลิเคชันไทยชนะ และสวมใส่หน้ากากอนามัย รวมถึงร้านสะดวกซื้อที่สามารถเปิดให้บริการได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สถานบริการ ผับ บาร์ และร้านคาราโอเกะ อนุญาตให้เปิดบริการได้ไม่เกินเที่ยงคืน ต้องเว้นระยะยืนนั่ง หนึ่ง เมตร จำกัด สี่ ตารางเมตรต่อคน ห้ามร่วมโต๊ะกับกลุ่มอื่น พนักงานจะต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลา ต้องตั้งระยะห่างโต๊ะมากกว่า สอง เมตร หากทำไม่ได้ต้องมีฉากกั้นสูง หนึ่งจุดห้า เมตร มีระบบระบายอากาศและหมุนเวียนอากาศที่ดี มีพื้นที่เฉพาะในการสูบบุหรี่นอกอาคาร และลงทะเบียนเข้าออกด้วยแอปพลิเคชันไทยชนะ ร้านเกมและร้านอินเทอร์เน็ตได้กำหนดผู้เข้าใช้บริการเป็นเวลาตามช่วงอายุ อายุน้อยกว่า สิบห้า ปีจันทร์ถึงศุกร์ ช่วงเวลา สิบสี่ นาฬิกาถึง ยี่สิบ นาฬิกา วันหยุด สิบ นาฬิกาถึง ยี่สิบ นาฬิกา อายุ สิบห้าถึงสิบหก ปี จันทร์ถึงศุกร์ สิบสี่ นาฬิกาถึง ยี่สิบสอง นาฬิกา วันหยุด สิบ นาฬิกาถึง ยี่สิบสอง นาฬิกา อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปใช้บริการได้ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลา มีการเว้นระยะยืน นั่ง และทางเดินไม่น้อยกว่า หนึ่ง เมตร จำกัดเวลาในการให้บริการ สอง ชั่วโมงต่อรอบ และพักทำความสะอาด สิบห้า นาที สถานประกอบกิจการอาบอบนวดต้องมีใบอนุญาตสถานบริการถูกกฎหมาย ทุกคนต้องลงทะเบียนเข้าออกสถานที่ด้วยแอปพลิเคชันไทยชนะ หรือจดรายงานแทนได้ ต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลายกเว้นขณะอาบน้ำ ทำความสะอาดห้องน้ำพื้นผิวสัมผัสร่วมบ่อยๆ ทั้งก่อนและหลังบริการแต่ละครั้ง ตรวจหาเชื้อโควิดในกลุ่มพนักงานเป็นระยะ พร้อมกับเฝ้าระวังโรคอื่น อาจมีการพิจารณาให้ติดตั้งกล้องวงจรปิดในพื้นที่ส่วนรวมของร้านด้วย
แต่นะผู้ประกอบการแล้วก็พนักงานรวมทั้งพี่น้องประชาชนก็ต้องร่วมมือกันคนละหน้าที่ครับ ผมเชื่อว่าน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับเพราะว่าท่านนายกเองก็มุ่งหมายที่จะให้ ผ่อนคลายเพื่อจะให้น้องๆหลายส่วนที่มีต้องมีงานต่างๆเนี่ยได้เริ่มต้นการทำงานถ้าเราช่วยกันเนี่ยมาตรการที่เคยเกิดข้อบกพร่องในประเทศอื่นๆเนี่ยก็จะไม่เกิดในประเทศเราอีก นะครับ
โดยมาตรการที่ประชาชนทุกคนควรให้ความร่วมมือในการปฏิบัติเพื่อช่วยป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั่นคืออยู่ห่างไว้ ใส่แมสกัน หมั่นล้างมือ ถือหลักสะอาด ปราศจากแออัด เคร่งครัดไทยชนะ แล้วเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน สุธิวัฒน์ ครุฑสุธาถ่ายภาพ พรสวรรค์จารุพันธ์ รายงาน